คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน สิบเอ็ด ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับก็ อรุณสวัสดิ์นะฮะ ตอนเช้าของวันที่ สองร้อยแปดเนาะ <laughs> ของการเดินทางนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้านะครับ ตื่นมาก็ ขอเคลียร์งานหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้เคลียร์ไฟล์หลายวันแล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราตัดสินใจแล้วนะว่าจะไปเมืองงอยกันนะฮะ ก็สิบเอ็ดโมงนะครับ มีเรือนะครับ ก็ไปนอนนู่นสัก สองสาม คืนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเที่ยวที่นี่ดีกว่านะฮะ ก็โอเคฮะ เดี๋ยว ทำงานเสร็จก็ กินปลากระป๋องนะ กับข้าวเหนียว แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ ค่อยไปลุยกันตอน สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเมืองงอยเก่าจะสวยแค่ไหน ครับก็ สวัสดีนะฮะ มื้อเช้าครับ เซี่ยงไฮ้ฮะ ได้มาจากวัด ส้มสองใบนะ กับปลากระป๋องหนึ่งป๋อง ว่าจะกินกับข้าวเหนียวนะ แต่ว่าข้าวเหนียวมันสึกบูด ไม่เป็นไรนะ ปลากระป๋องกับเซี่ยงไฮ้ก็จะ
รถเอาเมื่อนำรถนี่เอาเมื่อนำ
อ่ะ อ่า เดี๋ยวไปหาเพื่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะกลับมาฝากไว้สักสองวันนะครับเดี๋ยวจะนั่งเรือไปเมืองงอย
เออเออ เออเออ
เพราะว่ามันเอามอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้
เออ
<laughs> เนี่ยเจ้าของบ้านนะ น่ารักใจดีนะที่นี่นะ อันวิวหนองเขียวนะ มีโอกาสก็มาพักได้นะ เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนนะ ไปหาคุณเฝอก่อนนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นจะเอารถมาฝากไว้ที่นี่สักสองสามวันนะ แล้วเราจะไปเที่ยวเมืองงอยกัน ไปแล้วเด้อ <laughs> เดี๋ยวมาครับ
กับใจ เป็นเจ้อยู่บนนั้นนี่
สบายดี โอเคคนสวยอยู่เนี่ย คือจะมาบอกว่าพอดี เปลี่ยนใจแล้วติดต่อเพื่อน คุณอะไรนะที่อยู่ไอ ไอ ไอเมืองงอยอะฮะ
มึงงอยนะจะไปมวยก่อนเนาะ
ที่ ใช่ครับก็เลยเดี๋ยวไปหาเขาก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาจะไปหลวงพระบาง
ครับผมนี่นี่จะไม่ขึ้นนะหรือว่าจะ
เดี๋ยวนะ ฮะวันนี้ก็เลยยังไม่ขึ้นนะฮะ
ไม่ขึ้นเนาะเอาเอารถไว้นี่ได้ไม่เป็นไร
อ่าคุณน้อยคุณน้อยรู้จักปะ
รู้จักรู้จัก
อ่าอ่าเดี๋ยวไปหาคุณน้อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาจะไปธุระที่อื่นอะไรเงี้ย
ครับผมผมผม
แล้วอาจจะสักอาจจะสักสองวันหรือสามวันแต่ว่าเดี๋ยวรถผมฝากไว้ตรงท่าเรือก็ได้มันใกล้ดีแล้วอาที่โรงแรมที่พัก
ครับผมไม่เป็นไรหรือว่าเอาไว้นี่ก็ได้ผมดูแลให้หรือว่าจะเอาไปส่ง
นะ ได้ได้ เดี๋ยวค่อยไปฝากที่พักดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดิน <laughs> ขอบคุณมากนะเดี๋ยวมานะเนี่ยเราก็มาล่ำลาก่อนนะแล้วเดี๋ยวยังไงอีกสองสามวันเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะ
เนาะเนาะ ครับผม ครับผม
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวไปนอนตรงนู้นนะ
อ่าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะจะไปนอนตรงนู้นเนาะ
นี่ไปนอนไหนฮะ
นอนที่ตั้งเต็นท์นะ
ใช่ฮะนอนแน่นอนนะ
โอเค
<laughs> โอเคเดี๋ยวเมื่อวานทักน้อยแล้วน้อยฝากสวัสดีมาด้วยน้อยที่นู่นนะ
เจอกันนะ
<laughs> ที่สวรรค์
ครับผม เออไม่สบายน้อยก็บอกว่าเอ้ยถามพี่บอลดู
ใช่น้อยสวรรค์น้อยโอ้รู้จักกันหลายน้อยเลยกัน
ไอ้น้อยอันนี้น้อยก็รู้จักกันถามเลยถามเลยครับผม
อ่า ได้ได้ครับเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน
ครับผม
โอเค เรือออกสิบเอ็ดโมงใช่ไหมฮะ
ครับผม
เนี่ย
ประมาณอ่าใช่โอเคมันออกอ่าเช็คอิน
ออกบ่าย
เช็คอินก่อนพอดี
ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวจะไปละโอเคฮะเดี๋ยวอีกสองสามวันเจอกันครับ
ขึ้นกันเช็คอินเลย
เนี่ย <laughs> ขี่ไปด้วยถ่ายไปด้วยชีวิตวุ่นวาย
เอาเลยเอาเลย
<laughs> แทนที่จะได้เที่ยวสบายๆนะต้องมาถ่ายอยู่ <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราว่ากันนะ ลุยต่อลุยต่อ ใกล้ๆฮะที่นี่เมืองเล็กๆไม่ไกล ถึงแล้วนะท่าเรือนะครับ สบายดี มาซื้อปีก่อนนะ สบายดีครับ เมืองงอยเท่าไหร่ครับ สาวห้าพันกีบสองหมื่นห้าประมาณร้อยร้อยบาทนะฮะโอเคฮะ โอ้ย ขอบใจหลาย รอนี้หรือว่าลงเรือเลยครับ รอนี้ครับ เดี๋ยวเรือมาแล้วเรียกใช่ไหมขอบใจหลายนะ ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อนนะฮะ เท่าที่สอบถามมาเรือออก สิบเอ็ดโมงนะ ยังพอมีเวลานะครับ ภาพถ่ายมันสวยดีก็เลยเออลองมาดู
บ้านเมืองมันซื้อเดียวกัน กันบ้านเมืองง่อย
เมืองงอยกับหนองเขียว
คือกับอยู่ไทยนี่เขาว่ามีจังหวัด
อ๋อจังหวัดเหมือนกันแต่นี่ผานี่ก็สวยนะฮะ ยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลยผาผาเนี่ย เห็นดูในรูปงามหลาย
ก็ตั้งชมวิวอยู่
อ๋อตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นก็มีอ่ะอ๋อ โอเคฮะ เรือมาแล้ว ไปขึ้นเรือกัน แข็งแรงกันจังเลยอ่ะ เอาผมช่วย <laughs> โอ้แข็งแรงมากเลยนะเนี่ย <laughs> วิถีชีวิตนะฮะ โอเคฮะ ขึ้นเรือ ไว้ไหนครับ ไว้นี่เหรอ
เครื่องเอาไว้ตรงนั้น
โอเคฮะเรา
I think it's solar panel.
เนี่ยเรือก็จะประมาณนี้นะ ฮะ กระเป๋านะครับ นี่เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลย <laughs> แป๊บนึงนะ เดี๋ยวปิดกล้องก่อน ครับผม คนละขับนะฮะ <laughs> นี่ฮะ โอเคฮะก็ ไปฮะ Let's go เดินทางกัน ไฮ โอเคนะบรรยากาศเรือก็ประมาณนี้ฮะ เราเป็นผู้ชายนะเราแมนมากนะเราก็ดูนะแล้วก็ให้ผู้หญิงเขาทำไปนะเราก็แค่ส่งเสียเชียร์นะ อ้าวสู้ๆฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่เย่เย่เย่คือไม่รู้จะช่วยอะไรนะมันเต็มพอดีนะ โอเค Very strong. <laughs>
Yeah, very.
ครับก็เรือออกแล้วนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเมือง งอย วู้ โอเคนะก็บ๊ายบายนะหนองเขียวชั่วคราวนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ โอเคนะก็ นั่งชมวิวกันไปเรื่อยๆนะเขาแจ้งว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะก็จะถึงเมืองงอยนะฮะก็ตอนนี้เราก็นั่งเนี่ยมีหลายคนเลยนะข้างหน้าข้างหลังนะแล้วก็มีชาวต่างชาติด้วยนะสองคนนี่จากญี่ปุ่นนะแล้วก็ ออสเตรเลีย right ออสเตรเลียออสเตรเลีย what's your name?
Nazumi?
ซูมินะซูมินะจากญี่ปุ่นนะน่ารักทีเดียว I said you are so cute and you Tom Tom นะโอเค nice to meet you Tom nice to meet you ซูมิ My name is Bon Bon บอลแล้วฟุตบอลบาสเกตบอล yeah just one นะก็โอเคนะเขาจะไปนอนที่เมืองงอยสองคืนนะเราก็คงจะได้เพื่อนใหม่นะคุยโม้กันไปพักหนึ่งแล้วนะแล้วก็ได้ชมวิวด้วยนะโอเคเรามาดูวิวกันฝั่งนี้บ้าง นะ ก็อะไรประมาณนี้นะวิวโอเค can I take photo นี่นะ โอเคฮะก็เราก็ได้เพื่อนได้ฝูงนะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองงอยอีกทีนึงเดี๋ยวพาชมวิวนะ สบายดี หลวงพ่ออยู่ไหม สบายดีครับ หลวงพ่ออยู่ไหมครับ โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าไปสวัสดีหลวงพ่อก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็โอเคนะฮะตอนนี้มานั่งอยู่ที่ริมท่าเรือนะฮะก็เป็นร้านอาหารนะฮะแล้วก็เป็นที่พักด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณน้อยนะเขามีที่พักอยู่นะครับเมื่อกี้เขาเดินเข้ามาคุยแล้วนะฮะแต่ว่าพอดีเขาติดธุระเดี๋ยวต้องไปธุระกับเพื่อนนะก็เลยเราก็ตัดสินใจนะเพราะว่ามันไม่มีตรงไหนที่จะสามารถกางเต็นท์ได้นะก็เลยเดี๋ยวนอนบ้านคุณน้อยนะฮะก็ค่าที่พักก็คือละ ห้าหมื่น นะก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับดังนั้นเราจะอยู่ที่เมืองงอยเนี่ยก็คือหนึ่งคืนนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบเข้าที่พักกันดีกว่านะแล้วก็ไปดูถ้ำไปดูจุดชมวิวนะฮะก็เก็บได้เท่าที่เก็บนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรือออกช่วงเก้าโมงเช้านะครับเดี๋ยวเราไปหนองเขียวกันต่อนะแล้วก็จากนั้นก็ค่อยว่ากันนะฮะก็ไปหนองเขียวก็คงจะไปขึ้นจุดชมวิวเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันแล้วกันนะโอเคฮะไปเข้าห้องพักก่อนแล้วกัน ครับก็นี่นะฮะที่นอนเรา คืนนี้นะฮะ ห้าสิบพันกีบหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะ ไม่แพงนะฮะพูดถึงถ้าหากสองคนก็คนละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ ค่าเรือก็หนึ่งร้อยนะฮะ จริงๆก็ไม่แพงเลยแหละแต่ว่า เรามาคนเดียวไงแล้วก็เรางบจำกัดด้วย ก็เลย นอนคืนเดียวก็พอ โอเคเดี๋ยวขอพักเหนื่อยสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็เดี๋ยวออกไปลุยกันดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลา โอเคฮะก็ ตอนนี้เวลาก็ จะบ่ายสามครึ่งแล้วนะฮะ ได้เวลาออกไปสำรวจหนองเขียวนะฮะเห็นว่ามีถ้ำด้วยแล้วก็เตรียมไฟฉายไว้ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ้ยไม่ใช่หนองเขียวพูดผิดเมืองงอยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเมืองงอยแห่งนี้นะ มีที่เที่ยวอะไรแบบน่าสนใจสวยๆให้เราชมบ้างนะ โอเคไป ไปกันเลย ทางไปถ้ำก็ ต้องผ่านวัดนะ ทางนี้ก็ได้ อ่านี่ไง เจอ viewpoint สิบห้านาที โอเคฮะ เรามีไกด์กิตติมศักดิ์มาด้วยมานี่มามาเลย นี่ฮะ แหม ไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะฮะเต้ไปนำ เออดีมากดีมากรู้เรื่อง นำไปนำไป ครับก็หลังจากที่เราทะลุผ่านวัดมานะฮะอ่า ก็ได้สักประมาณสิบนาทีนะฮะเราก็เดินมาถึงตรงนี้ฮะจะเป็นจุดอ่าลงทะเบียนนะฮะนักท่องเที่ยวนะครับเราก็ต้องจ่ายค่าขึ้นถ้ำด้วยนะฮะซึ่งถ้ำกับจุดชมวิวอยู่ทางเดียวกันนะเนี่ยทางเนี้ยมีพี่เคนนะพี่เคนสุดหล่อนะฮะก็คือเป็นคนเก็บตังค์อยู่ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจ่ายตังค่าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะหนึ่งหมื่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาถ่ายภาพตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะเดี๋ยวพี่เคนเขาใจดีเดี๋ยวเขาจะเปิดประตูไว้ให้นะฮะเพื่อจะได้ มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะฮะโอเคมาไม่ให้เสียเวลานะเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูถ้ำนะแล้วก็ขึ้นไปจุดชมวิวไปถ่ายภาพกันนะขอบคุณมากนะครับพี่เคนนะครับ ครับใจดีนะหล่อด้วย <laughs> นี่เห็นตอนแรกนึกว่าเคนธีรเดช โอเคฮะเนี่ยฮะ หนึ่งหมื่นกีบขึ้นไปสิบนาทีก็ถึงถ้ำนะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นไปอีกสิบนาทีก็ถึงจุดชมวิวโอเคฮะตามมาเลยครับ โอเค ฮะ นี่ฮะ มาถึงแล้วปากถ้ำแรก เหมือนว่ามันมีสองถ้ำนะ ข้างใน น่าจะมองไม่เห็น เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูแล้วกันนะ ไป น้ำไป ก็ โอเคนะเป็นถ้ำที่แบบไม่ได้ลึกมากนะ เข้าไปแค่แบบ สามสิบเมตรได้มั้งตันแล้วนะฮะ แต่ก็ข้างในก็พอได้ถ่ายรูปสักภาพสองภาพนะ โอเคฮะ ไปดูกันต่อนะ จุดชมวิวนะยังไม่ถึงเลยเห็นว่าระหว่างทางนะมีถ้ำอยู่อีกถ้ำหนึ่งนะครับ ตามมา ครับก็เดินเดินอยู่นะ ว่าทำไมว่าตรงเท้ามันหนึบๆนะเปียกๆชื้นๆนะเหมือนแบบกำลังเหยียบข้าวเหนียวหรืออะไรสักอย่างนะก็เลยถอดรองเท้ามาดูปรากฏว่าเหี้ยแม่ง <laughs> ทากนะฮะตัวอ้วนเลยนะฮะ โอ้โหมันกัดเท้าผมดูดิสองข้างเลย เนี่ยฮะ ทานโทษนะครับนี่ อันนี้ขาซ้ายนะฮะ แล้วนี่ขาขวานะฮะ ขาขวานะ นี่ ตรงง่ามนี่แหละฮะโอ้โหเลือดโชก นะฮะ คือแบบ โอ้โหเฮ้ย ถ้ารู้ว่าในถ้ำมีทากนะไม่เข้าเด็ดขาดนะ ก็โอเคฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวคิดดูอีกทีนะแต่คิดว่าทากมันน่าจะอยู่ในถ้ำมากกว่านะเพราะว่าในถ้ำมันชื้นนะฮะแต่ว่าระหว่างทางนี่ผมเดาว่าไม่น่าจะมีนะฮะ โอเคนะอ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดินไปต่อ ถ้ำอีกถ้ำหนึ่งผมพิจารณาดูแล้วไม่เข้าดีกว่า <laughs> โอเคฮะเราไปจุดชมวิวเลยแล้วกันฮะไม่เอาละกลัวทาก นี่ดีนะมันกัดแบบไม่เห็นนะนี่ถ้าเห็นตัวตั้งแต่แรกนี่แบบไม่เข้าเด็ดขาดนะ โอเคนะไปไม่รู้มันสลัดออกหมดแล้วยังนะหรืออยู่ในกางกงกางเกงบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะไปกันต่อ น่าจะเป็นอีกถ้ำหนึ่งนะ แต่ไม่เอาละไม่เข้าละ เคยลั่นวาจาไปแล้วนะ ที่ไหนมีทาก ที่นั่นไม่มีบอลนะฮะ บอลไม่ไป มันไปจุดชมวิวเลยแล้วกัน ฮึบ ถึงแล้ว ฮึบ เย่ อ้าว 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 ถึงแล้วนะ ไม่สูงเท่าไหร่นะ พอเอาอยู่ ใช้ได้นะ วิวพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะไม่ย้อนแสงเหมือนที่คิดนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนะ แล้วก็ ลงไปดูพระอาทิตย์ตกริมน้ำดีกว่า เหนื่อย ครับก็ตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะฮะก็หลังจากที่ลงจากเขามานะแบบว่าหิวมากนะอย่างที่เห็นไปเมื่อเช้าก็มีแค่ปลากระป๋องใช่ไหมฮะแล้วก็ขนมอีกนิดหน่อยนะตอนนี้บอลก็เลยมาอ่าอยู่ที่ร้านนะฮะซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำอูนะฮะเป็นร้านที่อ่าถือว่าวิวน่าจะสวยที่สุดนะเพราะมันมีระเบียงยื่นมานะฮะอันนี้เป็นร้านหนิงหนิงนะครับมากินอ่าก๋วยเตี๋ยวนะฮะกินเฝอนะครับจานนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบบาทนี่แหละฮะหนึ่งหมื่นแปดพันกีบนะฮะซึ่งปกติเราจะกินไม่เกินหมื่นนะฮะส่วนใหญ่แต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าวิวก็สวยคุ้มค่านะครับก็เป็นว่า เดี๋ยวยังไงขอ ทานอาหารก่อนแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยว ชมวิวนะฮะดูพระอาทิตย์ตกนะฮะนี่ก็ตกไปบางส่วนแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยกลับห้องไปนอนพักนะฮะ อืม ใช้ได้ครับ ร้อนๆ สวยทีเดียวฮะวิวด้านหลัง อากาศก็สบายๆดีนะฮะมีลมโชยๆพัดมาอ่อนๆนะฮะ ก็สดชื่นดีนะฮะเป็นเมืองเงียบๆแล้วก็ ไม่วุ่นวายนะฮะแล้วก็มีเนี่ยฮะ ดูน้ำดูวิวดูภูเขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคฮะสำหรับเมืองงอยก็เป็นเมืองที่ให้มา slow life ได้ดีทีเดียวนะนี่ถ้าแบบมีฝนหน่อยๆนะฮะหมอกมันก็จะขึ้นนะฮะแล้วก็ปกคลุมยอดเขานั่นก็สวยทีเดียวนะแต่ว่าโอเคฮะบรรยากาศประมาณนี้ก็พอใช้ได้นะพอได้ slow life นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็เดี๋ยวจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ขอนั่งชมวิวนะฮะ ชมบรรยากาศดื่มด่ำกับธรรมชาติไปสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าที่พักนะฮะแล้วก็อาบน้ำนอนนะฮะพักผ่อนพรุ่งนี้จุดชมวิวคงไม่ขึ้นแล้ว <laughs> กลัวทากนะฮะแล้วก็ดูแล้วหมอกมันก็ไม่มีด้วยก็เลยพักผ่อนให้เต็มที่ดีกว่าฮะ save พลังไว้นะครับไปขึ้นจุดชมวิวที่หนองเขียวดีกว่า โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะฮะ เย็นนี้ที่เมืองงอย บ๊ายบายฮะ
I could feel it in my bones. There was something going on.
That shade of doubt hanging around got old. 'Cause darling, there is nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what